สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจียวกากหมูกันนะคะ เจียวกากหมูนะคะ ไม่ใช่แคบหมูเนาะ กากหมู ถ้าแคบหมูมันจะบางเนี่ย เตาถ่านเหมือนเดิมนะ ฝนก็ตก ฝนก็ตก เจียวกากหมูพอดีฝนตกด้วย ค่อยทำไปนะคะ อะไรที่เราอยากกินเราก็ทำเอง ถ้าเราไปซื้อเขามันก็หลายบาทเนาะ ถ้าเราทำเองก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ พองดีจังเลยเนาะ ถ้าเราจิ้มเยอะๆยังไงก็พอง ดีจังเลย เจียวกากหมูนะคะ น้ำมันก็ก็ใช้ประโยชน์ได้เนาะ น้ำมัน น้ำมันก็มีประโยชน์ เราไม่ต้องไปซื้อน้ำมันพืช ใช้น้ำมันหมูก็ ย่อยสลายได้ง่าย ลำบากมากเลยตอนนี้กากหมูก็จะเจียวฝนก็ตก ครัวเตาถ่านของเรา ถ้าไม่ใช้เตาถ่านก็ไม่อร่อยนะคะ ไม่ว่าทำกับข้าวอะไร เพราะมันเหมือนสมบุกสมบันดี เนี่ยเราใช้เวลาทอดเนี่ยไม่กี่นาทีเองนะคะ สักสามนาทีนี้ดูซิว่าจะได้พองขนาดไหนเนาะ เนี่ยได้นะสองนาทีแล้ว น่ากินมากเลย โอ้ยยายแต๊บก็ทำเป็นนี่หว่า เนี่ยเขาเอาไปขายถุงละยี่สิบนะป้า ทำขายอะถุงละยี่สิบ เราทำกินเอง อยากกินเท่าไหร่ก็กิน สวยจังเลย พองดีจังเลยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน วันนี้ ทำหลายเมนูมากนักเดี๋ยว คนดูก็จะเบื่อเนาะ สวยมากเลย น่าทานไหมคะ กากหมูของเรา ลองทำทานเองนะคะ ซื้อเขามันแพง พอแล้วมั้ง อืม พอแล้วสวยแล้วอะ
เพราะว่ามันยังบ่เหลืออีกหน่อยนึงนะจ้ะเออ
น่าทานไหมคะ?
โอ้ย